สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับอาชิกันอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะสำหรับ How to การแต่งหน้าค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่ติดตามชมช่องชิมาตลอดเนี่ยก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วเบ้าหน้าของชิเป็นแบบไหนนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมชิหน้าเปลี่ยนไปหรือเปล่าอวบขึ้นหรือเปล่า ช่วงที่ผ่านมาก็อ้วนขึ้นจริงๆนะคะ สิ่งที่ตามมาเลยก็คือหน้าใหญ่มากชิก็เพิ่งไปฉีด meso fat มาเมื่อวาน มันก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ว่ามันจะบวมขึ้นมาก่อนก็จะค่อยๆยุบลงนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยหน้าชีแบบบวมมากเลยนะคะชิก็เลยคิดว่าคนที่มีแก้มก็แล้วแต่เฮ้ยมันยากหรือเปล่าการที่เราจะมาแต่งหน้าแล้วสวยเหมือนผู้หญิงที่ผอมๆจะบอกว่าไม่จริงเลยนะคะไม่ได้ต้องบอกว่าทุกคนต้องมาสวยเหมือนชีหรือว่าเราต้องไปสวยแบบใครแต่ว่าเราเนี่ยสวยได้ในแบบของเราเลยนะคะสำหรับลุคนี้เนี่ยชีได้แรงบันดาลใจมาจากตัวเองนะคะเพราะว่าก็จะเป็นคลิปนี้เลยที่ชีเพิ่งลงไปเมื่อวานแล้วก็มีคนขอมาเยอะมากเลยว่าอยากให้ชีจัดลุคนี้ให้ดูกันแบบเวอร์ชั่นเต็มเลยนะคะ How to การแต่งหน้าลุคนี้เป็นยังไงก็ตามไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะทุกคนแล้วตอนนี้นะคะก็มาเจอกับชีที่หน้าสดกันแบบนี้เลยนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยชีจะมาพิสูจน์ให้ทุกคนดูเลยว่าการที่เรามีความโทรมความอ้วนเนี่ยยังไงเราก็ลุกขึ้นมาแต่งหน้าให้มันสวยได้เลยนะคะซึ่งอย่างแรกเนี่ยชีจะลงเป็น Smashbox Photo Finish Primer Water ค่ะก็คือทำให้เครื่องสำอางของเราเนี่ยมันติดทนนานมากขึ้นนะคะทุกอย่างที่ใช้ใน How to นี้เนี่ยอาจจะเพิ่มขั้นตอนบางอย่างมาเพื่อให้มันดูสวยขึ้นดูปังขึ้นนะคะ หัวฉีดมันแอบแบบไม่ค่อยฟุ้งกระจายเท่าไหร่นะคะอืมแต่ว่าค่อนข้างจะชอบน้ำของมันเลยแหละมันทำให้แบบ รู้สึกสดชื่นดีนะคะก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาลงกันที่คือ Becca First Light Priming Filter นะคะซึ่งเมื่อวานชีก็ใช้ตัวนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็จะค่อนข้างบางเบาแต่มันก็สามารถแบบทำให้สีผิวของเรามันสม่ำเสมอมากขึ้นเหมือนเป็นการปรับสีผิวนะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยชีหน้าบวมๆอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่า ชีไม่ได้เจ็บนะคือไม่ได้ปวดไม่ได้อะไรเลยนะคะมันเป็นเหมือนเอฟเฟกต์ของมันก่อนที่แบบหน้ามันจะบวมแล้วมันก็จะค่อยๆยุบลงไปนะสำหรับคลิปนี้เนี่ยป๊ามาชีต้องถามแน่เลยว่าไปทำอะไรมาเพราะว่าเขาแบบไม่ค่อยชอบให้ทำอะไรพวกนี้เท่าไหร่นะคะแต่ว่าเราก็อยากสวยไงเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาชีรู้สึกว่าชีหน้าใหญ่เกินไปโอเคต่อไปนะคะเราก็จะมาลงรองพื้นกันเลยนะคะซึ่งในคลิปเนี่ยชีก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ Physicians Formula นะคะ Youthful Wear Spotless Foundation นะคะแต่ว่าชีอะเอามาใส่ในตลับ cushion ที่มันหมดแล้วนะคะอันนี้เนี่ยเป็นตลับ cushion ของ Lancome เพราะถ้าเกิดใช้ตัวนี้เดี่ยวๆอ่ะมันบางเกินไปค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าเราเป็นคนที่มีเครื่องสำอางเยอะเนี่ยเราสามารถเอาอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้นะคะมันก็จะได้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปนะคะบีบตรงนี้มาแล้วก็เอามาใส่ในนี้เลย ตัวพัฟ cushion น่ะมันจะทำให้เนื้อมันหนาขึ้นนิดนึงนะคะความรู้สึกชีถ้าเกิดว่าใช้แป้งอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่าบางกว่านี้นะคะตอนที่ชีลงไปแล้วด้านหนึ่งนะคะน่าจะดูมีความ เนียนขึ้นแต่ก็ยังอ้วนเหมือนเดิม <laughs> ผิวหน้าแบบสวยมากจากตอนแรกที่ดูโทรมมากเลยเห็นไหมคะว่ารองพื้นสามารถเปลี่ยนชีวิตได้จริงๆนะคะแล้วก็ต่อไปเนี่ยชีจะมากลบแพนด้าของเรานิดนึงนะคะก็ใช้เป็น Lasting Perfection นะคะของ Collection เลยค่ะในการทาไปที่ใต้ตา แล้วก็ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะในการแท็บลงไป ชีต้องการเขียนคิ้วให้มันบางหน่อยจะได้ลุคฝรั่งนะคะก็จะใช้คอนซีลเลอร์ของเราเนี่ยแหละในการลบคิ้วไปเลยค่ะจริงๆแล้วเราสามารถใช้กาวอะไรอย่างเงี้ยลบคิ้วก็ได้นะคะ คือทุกคนดูสิคะถ้าเกิดว่าคิ้วหายจะเกิดอะไรขึ้นนะคะทำการทำให้คิ้วของเรามันแบบจางลงอย่างนี้เนาะเราจะได้ขึ้นโครงคิ้วได้ง่ายขึ้นนะคะชีก็จะมาลงเป็น contour เนื้อครีมนะคะวันนี้ใช้เป็นของ H and M นะคะนี่เพิ่งฝากรุ่นพี่ซื้อมาจากอังกฤษเลยนะคะแต่ว่าสีมันเข้มมากที่ลุคนี้เนี่ยชีต้องการให้หน้าของชีเล็กลงจากตอนทีที่แบบแก้มบวมมากเลยนะคะก็เลยใช้ตัวนี้ในการลงไปก่อนแต่ว่าตอนที่ถ่ายในคลิปเนี่ยชีแบบไม่ได้ลง contour ครีมเลยนะเพราะว่าหน้าเล็กอยู่แล้วไงแต่ตอนนี้หน้าใหญ่นะคะอันนี้เป็นแปรงสังเคราะห์ของ Nars นะคะนี่ ก็ใต้ความเบ้าฝ่อวันนี้นะคะชีจะ contour มาจนถึงตรงนี้เลยทำให้ตรงแบบ หัวตามันดูลึกลงไปเหมือนดั้งมันโด่งมากๆอย่างนี้นะคะตาของชีก็ดูลึกขึ้นนะคะต่อไปเนี่ยชีก็จะใช้สีเข้มอันนี้นะคะในการ เก็บโครงหน้าเขาไปเลย แล้วก็ค่อยๆใช้มือเกลี่ย เบาๆอ่ะให้มันดูมีเงาจัดการเก็บอีกด้านหนึ่งจากนั้นเนี่ยชีจะลงครีมบลัชต่อเลยนะคะจะใช้เป็น Archita Perfect Cheek นะคะสีชมพูนมนะคะเป็นสีที่ชีชอบมากแล้วก็เร็วๆนี้เนี่ยจะมีมาอีกสองสีด้วยนะคะก็ฝากติดตามกันด้วยละกันเนาะลงไปก่อนนิดเดียวนะคะที่หน้าแก้ม จึงสีมันชัดมากแนะนำให้ลงนิดเดียวพอจริงๆถ้าลงเยอะไปเนี่ยตูดลิงนะคะซึ่งแป้งที่ชีใช้ในลุคนั้นเนี่ยมันมาจากตลับของตรีนะคะแต่ว่าอย่างที่ชีบอกทุกคนไปเสมอเลยนะคะว่าตลับของตรีอันนี้เนี่ยชีใช้แป้งฝุ่นของ Cute Press อันนี้นะคะรุ่น Byebye Oil นะเพราะว่าตลับอันนี้มันเล็กอะเลยลินใส่ในแบบกระปุกของตรีนะอันนี้จะเห็นเลยว่ามันหมดแล้วแต่ว่าก็เก็บไว้เผื่อรีวิวนะจะใช้ตัวนี้เนี่ยแหละค่ะในการลงแต่ว่าเป็นพับของ Chanel นะงงไหม อืม <laughs> นี้แบบหน้าของชีดูผ่องเป็นยองใยมากทั้งๆที่ใช้แค่รองพื้นของ Physicians Formula นะคะกับแป้งฝุ่นของ Cute Press ไม่จำเป็นต้องลงแบบอะไรที่มันมีราคาสูงนะคะแต่ว่าให้เลือกใช้อะไรที่มันเหมาะกับผิวของเราดีกว่าเนาะต่อไปเนี่ยชีก็จะมา contour หน้าเลยนะคะวันนี้เนี่ยใช้เป็น palette ของ Pony Effect อันนี้นะคะแบบเหมือนในคลิปเป๊ะๆเลยนะคะเพราะว่าคนขอมาเยอะมากจริงๆในคลิปนั้นเนาะ คือไม่ใช่ว่าเครื่องสำอางของเกาหลีเนี่ยจะฝ่อไม่ได้นะไม่จริงนะคะเพราะว่าเครื่องสำอางของ ทรี ซี อี มีหลายอย่างที่แบบฝ่อมากนะ ย้ำเข้าไป ตรงนี้นะคะจำเป็นมากเพราะว่าที่ชี้บวมคือตรงนี้นะคะ contour เนี่ยมันช่วยชีวิตทุกคนได้จริงจังมาก ต่อไปเนี่ยเราก็จะมาเขียนคิ้วเลยนะคะซึ่งชีก็ใช้เป็น Archita Perfect Brow นะคะเป็นเจลเขียนคิ้วของชีเองนะซึ่งสีนี้เนี่ยจะเป็น Limited Edition นะคะจะออกมาเฉพาะช่วงซัมเมอร์ของทุกปีตอนนี้หมดแล้วนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สีที่ใกล้เคียงประมาณนี้นะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเทาค่ะจะเขียนคิ้วให้มันบางนิดนึงแต่ไม่โก่งมากนะคะแต่ว่าอย่าหนาค่ะเพราะว่าเรามาลุค สายฝอแบบหน้าบวม <laughs> หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นกันเพราะว่าปกติเนี่ยเขียนคิ้วหนาตลอดเลยนะแต่ว่าพอเขียนคิ้วบางชีก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะคะแต่ว่ามันอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนที่แบบแก้มเยอะชีแนะนำให้เขียนคิ้วหนาขึ้นมานิดนึงมันจะทำให้รูปหน้าของเราดูเล็กลงแต่ว่าอยากให้ทุกอย่างมันเหมือนในคลิปนะคะเป็นเวอร์ชันหน้าบวมก็เลยอ่ะเขียนคิ้วแบบบางๆประมาณนี้นะคะอืมเดี๋ยวชีขอตัวไปเขียนคิ้วอีกด้านนึงก่อนนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มแต่งตากันเลยนะคะ ซึ่งอย่างแรกที่ชีใช้เป็น Velvet Shadow Stick นะคะของ Nars นะคะซึ่งมันก็จะเป็นแบบนี้เลย ปาดลงไปนะ เหมือนประมาณว่าเขียนตาให้มันเป็นสระอีอย่างเงี้ยค่ะ ง่ายๆนะคะ ไม่ยากเกินฝีมือเพื่อนๆแน่นอน เขียนที่ขอบตาล่างด้วยนิดนึงนะ ชีก็จะใช้เป็น palette ของ The Balm นะคะตัวนี้เนี่ยเป็น Meet Matte Adore นะคะ ก็จะเป็น Eyeshadow Palette ตัวนี้เลย นี่ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือสีใหม่นะ จริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยมันเคยทำเป็นสีนี้มาก่อนที่ชีเคยทำแต่งหน้ารับปริญญาบนรถนะ สีน้ำตาลตัวนี้นะคะลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วยสีม่วงตรงนี้ในการขัดเบ้านะคะ ถึงเวลาสนุกแล้วสิ ถึงเวลาสนุกแล้วสิ แต่งตาไง แต่งตาสนุกดีนะ อ่ะก็จะเป็นตาประมาณนี้เลยนะคะ ง่ายมากยังไม่ต้องเกลี่ยอะไรทั้งใดทั้งสิ้นเลยนะ ก็จะใช้สีม่วงนะคะในการทาลงไปที่หางตานิดนึงนะคะจะเป็นสีม่วงนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นการแบบเจาะบล็อกลงไปนี่แหละค่ะ ซึ่งชีคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบนึกไม่ถึงว่าเฮ้ยสีน้ำตาลกับสีม่วงพอมันแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันก็สวยดีนะ กฎเกณฑ์ของสีเนี่ยมันไม่มีอะไรตายตัว คือเราสามารถเอาหลายๆอย่างมารวมกันได้นะคะ แล้วก็ลองดูถ้าเกิดมันไม่ work ก็ค่อยแบบลบแล้วทำใหม่ไม่ยากเลยนะคะ ใช้สีชมพูอันนี้นะคะ เหมือนเกลี่ยตรงนี้ให้มันฟุ้งนะคะ เกลี่ยตรงข้อต่อของเขาอะค่ะ เนี่ย ก็จะเบาลงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครต้องการให้สีมันแบบแน่นๆเหมือนเมื่อกี้ก็ใช้สีเข้มในการเกลี่ยก็ได้นะคะ ก็จะใช้สีเนื้ออ่อนๆอันนี้นะคะ ไฮไลท์ทองคิ้วเข้าไปด้วย ชีจะใช้สีนี้นะคะ จะเป็นออกสีแบบม่วงแดงๆนะคะ ทาลงไปทั้งขอบตาล่างเลยค่ะ จะใช้สีน้ำตาลทาลงมาอีกชั้นหนึ่งข้างล่างให้แบบมันมีความฟุ้งกว่านี้หน่อย จะใช้อายแชโดว์สีเข้มเนี่ยในการทำเป็นเส้น liner เพื่อให้มันดูฟุ้งๆนะคะอายแชโดว์สีดำนะคะผสมกับสีน้ำตาลนะ มันจะได้แบบไม่เข้มเกินไปนะคะในการ วาด นะคะ มันไม่คมเกินไปนะคะ มันดูฟุ้งๆดีชีชอบนะ ช่วงนี้ชีชอบแบบกรีด liner โดยการใช้อายแชโดว์มากกว่า แล้วก็เชื่อมมาที่ขอบตาล่างนิดนึงนะคะ ก็จะมาเขียนหัวตาด้วยสีชมพูนิดนึงนะคะ ที่ใช้เป็นของ Nudestix นะคะในคลิปนะคะ จะลิปสติกแบบนี้ค่ะ ก็จะทาไปที่หัวตา เอาตัวนี้มาใช้อะชีว่ามันง่ายดี สีชัดด้วย มันจะเป็นการแต่งตาแบบประมาณแบบ Halo นะคะ สีหัวตากับหางตาเนี่ยจะเข้ม แต่สีตรงกลางจะแบบอ่อนๆอย่างนี้นะคะ ก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันเลยนะคะ ซึ่งจะใช้เป็นของ Dare Me นะคะ อันนี้เป็นของ Marie Berner นะคะ คลิปสั้นที่ทุกคนเห็นกันทั้งใน ไอ จี แล้วก็ Facebook เนี่ยจริงๆแล้วมันจะมีขั้นตอนบางอย่างที่ชีแบบข้ามไปก็คือแบบไม่ได้ลง แต่ว่าจะติดขนตายังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราต้องเขียนอายไลเนอร์ก่อนนะคะ แล้วก็ขนตาที่ชีใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของเอ่อ Nessie Choice นะคะ ที ดี Lash นะคะ ตัวนี้พอติดขนตาปุ๊บหน้าดูแน่นขึ้นมาแบบสุดมากเลยนะคะ วางจึ๊กแล้วก็ค่อยๆเอามือแบบ ดันไปทั้งหัวและหางนะคะ ส่วนขนตาล่างเนี่ยชีจะขอแบบใช้อายไลเนอร์ของเรานะคะในการแบบหลอกว่าเรามีขนตานะเออ ให้เราดูขนตาหนา ก็บอกเลยว่าใกล้ความจริงมากแล้วนะคะต่อไปเนี่ยก็จะมาปัดแก้มกันเลย จะเห็นเลยว่าจากที่เราลงครีมบลัชไปในตอนแรกนะ แต่ว่าจะมาทับกันอีกทีนึงเลยนะคะด้วยตัวนี้เลย เป็นของ Oriental Princess นะคะเป็นตัวที่ชีชอบตั้งแต่แบบ สอง ปีที่แล้วนะ จนตอนนี้ก็ยังใช้อยู่เลยนะคะ มันจะเป็น refill จริงๆแล้วเขามีตลับนะ แต่ว่าชีงกนะคะไม่ซื้อ ซึ่งมันเป็นเหมือนไฮไลท์อะค่ะทุกคนพอดูดิ พอทาแล้วแบบเฮ้ย ดีมาก ทันใดอะ ทับด้วยไฮไลท์นิดนึงนะคะ จะเป็นของ Becca นะคะ เป็นแบบรุ่นใหม่นะ ชิก็จะใช้ สอง สีนี้นะคะมาผสมกัน ซึ่งถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อสินค้าของ Sephora นะคะ ก็ชิมีโค้ด ที เอส underscore ชิตาเนี่ยซื้อครบ พันห้าร้อย เนี่ยก็จะได้ special gift เลยนะ บอกเลยว่าเผ็ดซีดมาก สายฝอมาเต็ม ลุคนี้นี่ถ้าเกิดว่าใครบอกยังไม่ฝอนี่จะโดนตีแล้วนะ ประมาณแบบเหลือบๆชมพูชมพูนะคะ จัดไปสักหน่อยนะคะที่บริเวณสันดั้งนะคะ เฉพาะแบบปลายๆจมูกพอแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยกระจับปาก นี่นะคะก็เท่านี้เนี่ยทุกคนจะลืมไปเลยว่าชีหน้าบวมอยู่ตอนนี้นะคะ คือชีชอบลุคนี้มากเลยนะเอาจริงๆมันแต่งง่ายแล้วก็ได้ลุคที่ดูแบบเป็นสายฝอนัวๆไม่ได้ฝอแบบแรงๆเบอร์สีน้ำตาลอะไรอย่างนี้นะ ก็จะใช้เป็นของ Zoeva นะคะ ซึ่งลิปตัวนี้เนี่ยมันแบบออกเป็นกึ่งแบบกึ่งลิปกลอสประมาณนั้นเลยนะคะ แต่ว่าสีมันค่อนข้างจะชัด ก็จะทาสีเข้มลงไปที่กลางปากก่อนเลยนะคะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วบอกแล้วว่าหน้าบวมไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะ เราสามารถแต่งให้ดูแบบ ปังได้จริงๆค่ะ <laughs> เอาละค่ะทุกคนแล้วก็จบกันไปแล้วเนี่ยสำหรับ how to การแต่งหน้าสายฝอในลุคหน้าบวมหรือเวอร์ชั่นแบบคนที่มีแก้มเยอะขนาดนี้เลยนะคะก็ลุคนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งลุคที่ชีชอบมากเลยนะเพราะมันสามารถเปลี่ยนแบบเบ้าหน้าของเราได้จริงๆไม่จำเป็นว่าต้องมีเครื่องสำอางทั้งหมดเหมือนชีนะคะเราสามารถดัดแปลงอะไรบางอย่างของเราเนี่ยมาทำให้มันดูคล้ายมากที่สุดก็ได้เนาะสุดท้ายนี้นะคะชีขอฝากอีกสองช่องของชีด้วยนะคะก็คือช่อง Archita Lifestyle นะที่เกี่ยวกับเสื้อผ้าการแต่งตัวทั้งหมดแล้วก็อีกช่องนึงนะคะเป็นช่อง Unbox with Archita นะจะแกะกล่องพัสดุต่างๆมากมายเลยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีเจอเหตุการณ์อะไรมาเยอะมากๆเลยก็ต้องขอบคุณทุกคนที่แบบให้กำลังใจกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตรงนี้ตลอดเลยนะคะถ้าเกิดว่าชีทำผิดพลาดตรงไหนหรือว่าหลายคนแบบไม่ชอบไปชีทำแบบนี้สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้เลยเพราะว่าจริงๆเราชียินดีรับฟังคำติชมของทุกคนแต่ว่าชีอาจจะไม่ได้พัฒนาในแบบที่ทุกคนอยากให้เป็นมากที่สุดแต่ชีจะพยายามทำให้มันดีต่อไปเรื่อยๆนะคะหวังว่าทุกคนจะยังติดตามกันอยู่นะคะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆจากใจเลยค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย